อย่าเพิ่งเลือกเรียนวิศวกรครับหากคุณยังไม่ได้ดูคลิปของผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิศวกรโยธาครับ สวัสดีครับผมแพ็กแมนนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับการเป็นวิศวกรนะครับว่าต้องเรียนจบสายไหน แล้ว ต้องเรียนจบอะไร ถึงได้เป็นวิศวกร โอเคคำถามที่ 1 เป็นวิศวกรเรียนจบสายไหนก็คือสายวิทย์คณิตกับสายอาชีพหลักๆเลยนะครับที่จะสามารถเป็นวิศวกรได้ ส่วนสายศิลป์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีมอไหนเขารับหรือเปล่า สายสามัญเนี่ยแน่ๆอยู่แล้วครับว่าจะเข้าวิศวะโดยตรงได้แน่นอนแต่สายอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ จริงๆมันเป็นวิศวกรได้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดในลำดับถัดไปแล้วกัน แล้วความชอบด้านไหนถึงมาเป็นวิศวกร ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าวิศวกรทุกแขนงนะครับมีทั้ง แผนกออฟฟิศ หน้างานลุยโคลนมีหมดเลยนะครับ บางคนบอกว่าเครื่องกลเนี่ย <laughs> ผมเห็นอยู่แต่ในโรงงาน จะได้ออกหน้างานลุยโคลนไหม ผมตอบเลยนะอย่างมั่นใจ 100% เลยนะครับว่า ถ้าอยากลุยงาน มีแน่นอนครับลุยกันทีนี่โคลนนี่ครึ่งแข้งกันเลยนะจมจริงๆเลยนะครับโคลนจริงๆไม่ได้คนเล่นๆด้วย ดังนั้นเนี่ยน้องไม่ต้องกังวลนะครับว่า อยากลุยงานอยากลุยโคลนแต่ไม่อยากเป็นวิศวกรโยธาก็เป็นวิศวะอื่นก็ลุยโคลนได้ครับ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับก็ เป็นคำถามที่2เป็นวิศวกรเนี่ยต้องเก่งวิชาอะไรบ้างก่อนจะเป็นนะก่อนจะสอบเข้าเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากกับวิชาเคมีเนี่ยเข้าขั้นเกลียดเลยแหละ แล้วถ้าอย่างนี้เกลียดคณิตศาสตร์ เกลียดเคมีแล้วทำไมถึงเป็นวิศวกรได้ คือ มันไม่จำเป็นต้องใช้คณิตศาสตร์ทุกเรื่องไงครับมันถึง ไม่ต้อง ยากขนาดนั้นน่ะ คือมันอาศัยการประยุกต์เอาครับน้องๆ อย่างเช่นเนี่ย มันก็จะมีไม่กี่เรื่องอะครับคณิตศาสตร์ที่เราเอามาประยุกต์ใช้ได้ ก็คือคร่าวๆนะก็จะมี diff integrate พวกการหามุม พีทาโกรัสอะไรเงี้ยสามเหลี่ยมคล้าย บวกลบคูณหารเศษส่วนอย่างเงี้ยส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยมันเป็นคือเรื่องประยุกต์นะอย่างเช่นวิศวกรโยธาที่พี่จบมาเนี่ยก็จะมีเรื่องคานเนาะหลักๆเลยคือเรื่องคานตัวหนึ่งเนี่ย เราจะหาโมเมนต์ของคานอย่างเงี้ย มันก็มีอะไรโมเมนต์หลักการของโมเมนต์ก็คืออะไรแรงคูณกับระยะตั้งฉาก จากแรงแนวแรงถึงจุดหมุน มันก็คือการคูณกันธรรมดาไงครับน้อง M โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามย้ายสมการ2ฝั่งคูณย้ายไปหารบวกย้ายไปลบแค่นี้มันก็คือการประยุกต์อะ มุมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยมีความสูงมีฐานมา หามุมยังไงอย่างเงี้ยครับน้องๆมันก็คือการประยุกต์อ่ะ มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรู้ทุกอย่างอย่างเช่นเรื่องอะไรที่ รู้ไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างเช่น สัจจนิรันดร์อย่างเงี้ยครับตอนม.4 เนี่ย ที่ทำให้ผมได้เกรด1กับ 1.5 คณิตศาสตร์เนี่ยตอนม.4 เลย เอามาทำอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยทุกวันนี้ไอ้จริงเท็จเท็จจริงแล้วอะไรก็ไม่รู้อะตรรกศาสตร์อะ อะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วตอนมหาลัยนี่ก็จะเรียนเรื่องไอ้พวกลาปาสอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเอามาทำอะไรเนี่ยทุกวันนี้ผมมันเป็นเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยชอบคณิตศาสตร์เท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าผมเนี่ยชอบวิชาอะไรก็คือผมชอบฟิสิกส์ ชอบนะครับไม่ได้ถือว่าเก่งอะไรมากมายแต่ผมชอบก็คืออะไรฟิสิกส์มันคือ สิ่งที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่น รถสองคันมาชนกันอย่างเงี้ย แล้วมันจะกระเด็นไปมุมไหนระยะทางเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับอยู่ในเรื่องของโมเมนตัมและการชนไง มันบอกได้ไง ถังน้ำสูงเท่านี้ใส่น้ำใส่เท่านี้เจาะรูเท่านี้ ความเร็วของน้ำที่ออกมา ก้นถังเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่เงี้ยมันฟิสิกส์มันอธิบายได้ไงครับน้องๆมันเลยเป็นสิ่งที่ผมชอบนะคณิตศาสตร์เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบเนี่ย แต่เราจำเป็นต้องใช้คะแนนของคณิตศาสตร์เนี่ยในการ เพิ่มเกรดของเราในการที่จะยื่น admission นะครับผมเข้ามาในระบบ admission เนาะ ก็เทอม2ผมก็พยายามตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนมากขึ้น ก็ถามเพื่อนๆเลยครับว่าถามเพื่อนๆที่เก่งคณิตศาสตร์นะเนาะว่า ทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็ใจดีนะครับก็สอนผมผมก็ดึงเกรดคณิตศาสตร์ตัวเองขึ้นมาได้ ในระดับหนึ่งนะครับ พอจบม.6 เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับเรานะครับในการใช้เป็นคะแนนเสริมในการสอบ admission สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังอยู่ม.4 ม.5 ก็ผมแนะนำให้รีบเก็บเกรดให้สูงๆเข้าไว้นะครับเพราะว่า จะได้เป็นคะแนนตอนสอบ admission เนาะ โอเค ทีนี้ถ้าเรายอมรับได้แล้วว่าโอเคครับวิชาพวกนี้ถ้าพี่บอกที่พี่บอกมาเนี่ย มันต้องรู้ประมาณเท่านี้เนี่ย ผมสามารถทำได้ผมสามารถเข้าใจมันได้ ก็มาดูข้อต่อไปครับว่า เรื่องอะไรก็คือเรื่องสถาบันที่เราจะเข้าไปเรียนวิศวะเนี่ยมันค่อนข้างมีความสำคัญนะ มันอาจจะมีผลต่อวิชาชีพของเราเลย ก็คือ สถาบันเนี่ยน้องต้องดูดีๆนะว่าทางสภาวิศวกรเนี่ยเขา ให้มาตรฐานหรือว่ารับรองมาตรฐานในหลักสูตรของวิศวะหรือเปล่า แล้วถ้ามันไม่รับรองเนี่ยมันมีผลอะไรก็คือ น้องจะไม่สามารถสอบใบกวได้ไงครับตอนจบไปกวคืออะไรก็คือใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม วิศวะทุกคนนะจะต้องมีนะจริงๆยิ่งสายโยธาสายเครื่องกลไฟฟ้าเงี้ย ยิ่งต้องมีเลย เพราะถ้าเราไม่มีเนี่ยมันจะถือว่าเราเป็นวิศวกรเถื่อนนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายนะถ้าเราไปควบคุมงานโดยไม่มีใบกวเนี่ยผิดกฎหมายทันทีนะ ดังนั้นก็เลือกให้ดีๆนะครับ โอเค ที่ผมติดคำถามไว้ก่อนหน้าเมื่อกี้ว่าสายอาชีพเนี่ยเป็นวิศวกรได้ยังไง สายอาชีพเนี่ยคนที่จบปวชเนี่ยจริงๆมันมีมหาลัยรองรับอยู่นะครับ เพื่อนผมก็จบปวชแล้วไปต่อ วิศวะเครื่องจักรกลการเกษตร ก็น่าจะต่อของราชมงคลครับราชมงคลนี่ชัวร์ๆแน่ผมว่ารับแน่นอนครับปวช ส่วนปวสเนี่ย ปวสก็สายราชมงคลเหมือนกันครับแต่ปวสเนี่ยก็คือเหมือนเราได้อนุปริญญาไปแล้วอ่ะ ก็ไปเทียบโอนหน่วยกิตก็จะเรียนอีกต่ออีกประมาณ2ปีถึง3ปีแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนนะครับก็จะสามารถจบวิศวกรได้ปวชก็ เรียน4ปีเหมือนปริญญาตรีเลยเหมือนเรียนปริญญาตรีใหม่นะครับ ดังนั้นก็น้องๆก็เลือกเอาเนาะว่าอยากเข้าสถาบันไหน แล้วก็ดูหลักสูตรด้วยนะครับว่าทางสภาวิศวกรเขารับรองหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะเสียใจในภายหลังนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่สุดของคลิปนี้นะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณสามารถเรียนวิศวกรรมโยธาได้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยของผมเนี่ยเขาจะมีเปิดสอนภาคพิเศษ2นะครับก็คือ เป็นภาคพิเศษสำหรับคนที่มีความสนใจในทางด้านวิศวกรรมจริงๆก็จะเปิดรับทุกช่วงอายุเลยนะครับตอนที่ผมรับปริญญาเนี่ยมีท่านหนึ่งนะครับอายุ65ปี รับปริญญาพร้อมผมครับเพราะว่าท่านก็เพิ่งจบพร้อมผมเหมือนกัน ก็ถ้าใครสนใจ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะ หารายละเอียดมาให้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปที่ผมตั้งใจทำขึ้นมา คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือว่าอีกหลายๆคนนะครับที่อยากเป็นวิศวกร ในคลิปหน้านะครับผมจะพูดเกี่ยวกับวิศวกรโยธาซึ่งเป็นสายงานของผมเองนะครับว่ามีสายงานอะไรบ้างทำงานยังไงผู้ชายกับผู้หญิงทำงานแตกต่างกันยังไง ถ้าน้องๆสนใจนะครับว่า โวโยธาเนี่ยมันมีอะไรพิเศษหรอหรือมีอะไรเป็นจุดเด่นจุดด้อยก็กดติดตามผมไว้นะครับแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ